สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire อีกแล้วนั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับเป็นกิจกรรมจาก Free Fire X Demon Slayer อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นคิวของอ่าชุดของเซนนิสึนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าทางด้วยนะครับผมมาตั้งแต่วันที่สิบตุลาคมจนไปถึงวันที่อ่ายี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับผมก็มาทั้งชุดมาทั้งท่าทางเลยนะครับผมวันนี้พลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็สำหรับชุดนะครับในกิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นของแรด้วยนะครับผมน่าจะนะเพราะว่ามัน X กับ Demon Slayer นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับลุงเนทเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เพชรนะครับโดยประมาณนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูลุงเนทสุ่มกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนทก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก็ใครที่กดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ
เว็บเติมดี บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเงินมือถือ และบัตรเติมเกมราคาถูก ระบบเติมเงินออโต้ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มีให้บริการครบทุกเกม และที่สำคัญเพจเขายังมีกิจกรรมแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำตามกฎกติกาลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่กิจกรรมนี้นะครับจะมาในรูปแบบของตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมซึ่งต่างจากชุดทันจิโร่แล้วทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้ดูผมสุ่มชุดทันจิโร่ก็ไปย้อนดูได้นะครับผมเมื่อคลิปที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งคลิปประมาณนั้นนะครับผมก็จะมาคล้ายๆกับแพ็คนี้เลยนะคนดูชุดเซนนิสึเนี่ยจะมาคล้ายๆกับชุดอิโนสุเกะนะครับผมนี่นะครับผมก็มาในตู้สุ่มแปดทีเหมือนกันแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับผมนี่ท่าทางของอ่าเซนิสึก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับผมชุดอิโนสุเกะนะครับลุงเนทหมดตู้นะครับแต่ว่าชุดนี้ลุงเนทจะหมดตู้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เดี๋ยวลุงเนทขอเอาอะไรออกดีล่มเราไม่เอาได้ปะผ้าปิดปากเราไม่เอาเลยเออเอาของดีๆออกนะครับผมเผื่อมันจะได้อ่าการันตีนะครับผมแบบไม่กี่เพชรอะไรประมาณนี้นะครับผมมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเนทด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกดเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมมาครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเก้าเพชรไปปึ๊บการันตีมาชัวร์ปึ้งปั้ม เลยว่ะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงว่ะคนดูไปครับครั้งที่สอง สิบเก้าเพชรครับท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้หูตัวครั้งที่สามครับสี่สิบเก้าเพชรหมดตู้มันเท่าไหร่วะคุณดูใครที่สุ่มแล้วหมดตู้หรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมเอ้านี่ไงคุณดู ชุดเซนอิสึเป็นไง ผมบอกแล้ว ผมเอาของเอาไอ้นี่ออกนะคุณดู เอาผ้าปิดปากกับร่มชูชีพออกนะครับผม นี่อ่า เป็นไง เปิดเลยแล้วกันนะครับผมกดตกลงนะครับ แล้วก็โอ้โหแต่ว่าท่าทางนี่แหละมันจะหมดตู้หรือเปล่า มันจะหมดตู้กับท่าทางหรือเปล่าครับ มาดูกัน ปึ๊บปึ๊บผมว่าน่าจะหมดตู้กับท่าทางนี่แหละดูดูแล้วอะ หมดตู้มันกี่เพชรวะท่านผู้ชม น้องๆคนไหนที่สุ่มไปแล้วนะครับ หมดตู้หรือเปล่าใช้ไปกี่เพชรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมไม่หมดตู้นะ คือถ้ารับชุดอะไม่หมดตู้นะ <laughs> ได้ก่อนแล้วนะครับผมได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือท่าทางนะครับ ขออย่าหมดตู้เถอะอย่าหมดตู้เถอะอย่าโอ้โห ครั้งที่หกครับ สามเก้าเก้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคนดู เป็นกำลังใจให้ลุงเนสหน่อยนะครับผมคลิปที่แล้วนี่ยอดวิวเยอะมากนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลุงเนสจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับนี่คนดูดูนี่นะ ฝั่งด้านขวาตรงเนี้ยตู้ Diamond Royale เอ้ย ตัว Diamond Royale น่ะเราสามารถรับได้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับนี่กดรับแบบนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็ครั้งที่หกครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมา มาไหม โอ้โห เอาละคราวนี้ล่ะ ระหว่างท่าทางกับ skin ปืนรู้ได้จะได้อะไรใคร ลองทายกันดูดิดูลองทายดูนะครับผมว่าผมจะได้อะไรระหว่างท่าทางกับ skin ปืน และผมจะหมดตู้หรือเปล่านะครับถ้าหมดตู้ก็คือนี่เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เออ ใครทายแล้วนะครับมา ผมจะกดสุ่มแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กด pause แล้วก็กดจิ้มคอมเมนต์ก่อนนะครับผมว่าผมได้อะไรนะคนดูไปครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จะได้ท่าทางหรือว่าอ้าวเรียบร้อย โอ้โห skin ปืนว่ะโอเคครับยังไงก็ต้องหมดตู้อยู่แล้วนะครับผมมา หมดตู้อยู่แล้วนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะฮะโอเคนะครับได้มาแล้วครับสำหรับท่าทางครับต้องเอาอ่ะไม่เอาไม่ได้นะครับเพราะท่าทางมันเท่เหลือเกิน นะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะนะครับผมสำหรับกิจกรรม ชุดของเซนนิสึนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมอื่นๆนะครับของ Demon Slayer ก็ยังมีอยู่นะคนดู รวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอ่าชุดทันจิโร่ชุด อิโนะสึเกะนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับนี่ในนี้ก็จะมีท่าปักธงด้วยนะคนดูนี่ อ่าฮะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในในส่วนของกิจกรรม อ่า Demon Slayer X กับ Free Fire นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะก็มารับชุดกันได้มีชุดอีกหนึ่งชุดด้วยนะในนี้นะครับในกิจกรรมนี้ก็จะมีในส่วนของชุดนี้นะครับ นี่ชุดนี้เลยนะครับน้องๆก็น่าจะได้กันแล้วแหละสำหรับเซตนี้นะครับผมเพราะว่าเก็บกันง่ายนะครับไม่ต้องสุ่มชุดฟรีด้วยนะครับแล้วก็ X กับ Demon Slayer ด้วยนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เอาท่าทางใหม่มากดหน่อยดิได้ไหมนี่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ